คือนายกแป้นเนี่ยนะคะก็ ถ้าจะไม่ผิดแกเป็นอบตเนาะ เอ้ยแกเป็นอบจ แล้วก็เป็นคนที่ ประกาศนะคะว่า ให้ประชาชนอพยพอะไรนู่นนี่นั่นจะปักธงสีอะไรก็ก็เป็นแกนี่แหละนะคะทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยนะคะดิฉันเกลียดมากนะคะสำหรับคนที่โยนความผิดอะไรทั้งหมดเนี่ยนะคะไปให้นายกแป้นจริงนายกแป้นเนี่ยมันผิดอยู่แล้ว แต่มึงไม่ผิดเลยเหรอคะ พอนายกแป้นคือพูดง่ายๆว่ามึงถนัดหาแต่แพะเนาะพอหาแพะมารับได้ ก็คือเป็นอันว่าพวกมึงเนี่ยนะคะหลุดกันหมดไม่ต้องมามารับผิดชอบไม่ต้องมาทำหาอะไรกันเหรอคะ มันตลกค่ะ นะคะ วันนี้มันมันมันอยู่ในมันอยู่ในจุดที่พวกเราซึ่งเป็นประชาชนเนี่ยนะคือเดือดร้อนแสนสาหัส แต่ต้องมานั่งฟังมึงทะเลาะกันทำเป็นมาด่ากันไปทำเป็นมาด่ากันมาโยนความผิดโยนนู่นนี่นั่นขนาดออกมาบอกแล้วว่าผมรับผิดชอบคนเดียวแต่นะคะก็ยังให้ริ้วล้อของตัวเองเนี่ยนะมานั่งคือที่ฉันบอกว่ามานั่งด่าเขาออกสื่อ มานั่งตำหนิคนนั้นคนนี้ออกสื่อแม่งแล้วสื่อแม่งก็โอ้โหเท่ หาไม่ได้อีกแล้วคนอย่างนี้นี่สิคนจริงจริงพ่อมึงอะไรล่ะ การทำงานแบบนี้ฉันบอกอีกหน่อยอีกหน่อยใครจะไปทำงานกับมึง พอเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเอาเขาด่าออกสื่อนะคะคือพูดง่ายๆว่าในวงในวงที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องอยู่แล้วที่จะมานั่งด่าใครหรือมาบอกเขาบอกว่าขอโทษประชาชนยังไม่พอนะต้องลาออกด้วย เออชอบคำเนี้ยแล้วมึงช่วยไปบอกนายกด้วยค่ะชาดา คนเป็นนายกเนี่ยมันจะหนีความรับผิดชอบไปไหนขนาดนายกอบจนะเขายังโดนขนาดนี้นายกรัฐมนตรีมันจะลอยนวลอยู่ได้ยังไงมันก็ต้องผิดเหมือนกันไหม และไอ้คนที่เขาทำงานเนี่ยแล้วฉันบอกว่าส่วนกลางหรือไอ้พวกที่ เป็นสายบังคับบัญชาเนี่ยมันไม่ต้องโดนเลยเหรอฮะ สรุปปิดจบอยู่ที่นายกแป้นแล้วพวกมึงก็ลอยตัวกูไม่ผิดก็นะมันอยากท่วมก็นู่นก็นี่ก็นั่นนี่ไทยนายกมันแจ้งทันชาวบ้านก็อพยพทันก็ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนู้นอย่างนี้ ตลกค่ะ เฮ้ยมึงทำงานกันมาจนถึงวันนี้ดิฉันยังบอกว่ามึงยังสเปะสปะเมาหมัดกันไม่หายเลย นะคะ แสดงว่าวันนั้นเนี่ยไม่ได้เมาแต่หมัดค่ะสงสัยมันจะเมาตีนด้วยนะคะโดนกระทืบเยอะมาก เอากับมันดิ นะคะ อย่าลืมนะคะว่าคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเขาเดือดร้อนจริงๆเขาไม่มานั่งสนใจแล้วค่ะวันนั้นเนี่ยในวันที่มันเกิดเหตุเนี่ยเอาตัวรอด นะคะขนาดเขาหนีเอาตัวรอดขนาดนั้นนะคะพอถึงเวลาที่เขาจะได้เงินเยียวยาซึ่งดิฉันบอกว่ามันไม่พอยาไส้หรอก นะคะเอาแค่จ้างคนมาล้างบ้านนี่ฉันบอกว่ามันก็ยังไม่รู้จะพอหรือเปล่าเลยมันไม่ใช่ล้างทีเดียวเสร็จแล้วไหนจะต้องต่อน้ำต่อไฟอีกบางบ้านเนี่ยถูกตัดหมดเลยมาถึงนะคะมันไม่ใช่มาถึงล้างบ้านแล้วอยู่ได้เลยนะคะ เพราะมันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นไฟนะน้ำท่วมขนาดนั้นดิฉันบอกว่ามันจะเอาอะไรมาใช้มันก็ต้องฟื้นฟูใหม่หมดบางบ้านเผลอๆต้องเดินไฟใหม่หมดทั้งหลังอะไม่อย่างนั้นก็อันตรายซึ่งดิฉันบอกว่าเงินที่ไปเยียวยาเขาก็ประชาชนเข้าใจนะคะว่ามันเยียวยาเขารู้อยู่แล้วว่าไม่พอนะคะแต่ขั้นตอนในการที่เขาจะต้องไปรับเนี่ยมันจะยากไปไหน นะถ้าเกิดว่าใครที่จำบัตรเลขที่บัตรประชาชนของตัวเองได้ก็จ่ายเข้าไปไม่ต้องไปถามหาแล้วค่ะสัมมโนครัวหาอะไรนู่นนี่นั่นในระบบของรัฐตอนนี้ดิฉันบอกว่ามันใช้ คือมันสามารถที่จะพิสูจน์ได้ แล้วก็เรื่องของการเสียชีวิตจำนวนคนเสียชีวิตเนี่ยนะมีคนเขาดักคอไว้แล้วนะคะ จำได้ไหมคะตอนที่เขาอยู่กระทรวงสาธารณสุขอะช่วงที่โควิดระบาดเนี่ย จำนวนคนเสียชีวิตพูดกันไปคนละทางออกมาแถลงวันนี้นะคะสมมุตินะคะว่าวันนี้ตายแค่นี้ แต่ว่าพวกสื่อหรือ บรรดาคนที่เขาไปช่วยพวกอินฟูหรือแม้กระทั่งพวกกู้ภัยหรือแม้กระทั่ง คนที่เขามีญาติพี่น้องจริงๆเขาก็ถ่ายคลิปถ่ายอะไรมานะคะ มันก็เลยทำให้ประชาชนสงสัยว่าตกลงผู้เสียชีวิตจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ นะคะแต่คุณวันนี้นะคะคุณมานั่งเถียงกันเสมือนหนึ่งว่าจำนวนของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะมันสามารถลบล้าง ให้ความรับผิดชอบของคุณน้อยลงไปได้ ดิฉันบอกว่ามันไม่ใช่ นะคะคนที่เสียชีวิตเนี่ยจะมากจะน้อยก็แล้วแต่แต่คือเสียชีวิต และในประเทศที่เจริญแล้วอย่าว่าแต่จะเสียชีวิตเป็นร้อยคนเลยค่ะแค่คนสองคนหรือแม้กระทั่งรถไฟเขาตกราง นะคะหรือแม้กระทั่งเครื่องบินเขาถ้าอากาศยานของเขาเกิดปัญหาขึ้นมาเขาลาออกนะมึง นะคะหรือแม้กระทั่งมีเกิดการประท้วงขึ้นมาและประชาชนบาดเจ็บล้มตายนะเขาออกมาขอโทษแล้วลาออกค่ะมีประเทศนี้แหละค่ะฆ่าคนนะคะหรือแม้กระทั่งทำให้ประชาชนเสียชีวิต จะกี่ศพก็แล้วแต่แม่งไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยวันนี้ก็มาลอยหน้าลอยตากลับมาเป็นหัวหน้าพรรคลงเลือกตั้งอีกนะคะซึ่งดิฉันบอกว่าคนเลือกก็คงไปว่าอะไรกันไม่ได้ เพราะว่าจิตสำนึกและหนังหน้าของคนที่เสนอตัวให้เลือกนั้นเนี่ยนะคะมันยังหนาได้ขนาดนี้คนไปเลือกก็คงหนาไม่พอกันก็คงหนาไม่ต่างกัน นะถ้าบ้านเมืองเราจะอยู่โดยการบูชาเป็นลัทธิบูชาตัวบุคคลเพราะฉะนั้นอย่ามาด่าเสื้อแดงว่าทำไมถึงเอาแต่ทักษิณวันวันหนึ่งอวยแต่ทักษิณวันวันหนึ่งร้องหาแต่ทักษิณก็เหมือนกับพวกมึงนั่นแหละค่ะ นะคะทักษิณชินวัตรนอกจากจะช่วยเหลือประชาชนแล้วนะคะนโยบายต่างๆตั้งแต่ไทยรักไทยมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ นะประชาชนยังได้ใช้อยู่แม้แต่ไอ้คนที่แหกปากด่าเขาเปล่าเปล่าเปล่าดิฉันบอกว่าเวลามึงเจ็บไข้ได้ป่วยมึงก็ต้องไปรักษาเหมือนกัน แล้วคนจะไม่นึกถึงทักษิณชินวัตรได้ยังไง ขณะนายกรัฐมนตรีในขณะที่ดำรงตำแหน่งมีประชาชนบาดเจ็บล้มตายในขณะที่ตัวเองเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบสูงสุดคือเป็นผู้บริหารสูงสุด ยังไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยแล้วคนไทยก็เหมือนกับลืมไปแล้วว่าครั้งนั้นเนี่ยนะคะมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น มันยังกล้าลงสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากมันหมดอายุความนะในการที่จะที่มันหายไปเนี่ยมันไม่ได้มีจิตสำนึกอะไรเลยที่หายไปเพราะว่าหลบ นะคะเพื่อรอให้หมดอายุความแล้วก็กลับมาเฉิดฉายใหม่แล้วก็พูดง่ายๆว่าอวยกันต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันบอกว่ามันก็สมควรเพราะอะไรรู้ไหมคะพวกนี้คือบางทีกรรมเนี่ยมันตามมาโดยไม่รู้ตัว ลองคิดดูนะคะพรรคน้ำเงินเนี่ยนะมั่นอกมั่นใจว่าจะต้องได้ที่ใต้ โหอย่างน้อยๆเนี่ยต้องกวาดมาเพราะประชาธิปัตย์เนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยคนไม่เลือกถึงไปเทให้ส้มจนหมด นะคะอย่างธรรมนัสเนี่ยก็มั่นอกมั่นใจเพราะไปดึงเอาบ้านใหญ่ ที่ภาคใต้เดี๋ยวหลายบ้านเข้ามาอยู่ในก๊วนของตัวเองนะคะแต่อายัมมาทันตา นะคะดิฉันบอกว่า ทำดีมันต้องได้ดีดิวะ นะคะ ทำดีแล้วมันมันได้ชั่วเนี่ยมันมีถมไปจริงแต่ถ้าทำชั่วแล้วได้ดีเห็นไม่กี่คนละค่ะ และถึงยังไงที่ได้ดีตอนนี้นะคะดิฉันบอกว่าในที่สุดเนี่ยนะชั่วมันก็ตามมึงทันจนได้ เหมือนเหตุการณ์ครั้งนี้ที่หมายมั่นปั้นมือนะว่าสอยนายกได้ นะฮะล้มรัฐบาลได้โหแล้วกูเข้ามาดูสินะคะพรรคที่แบบเป็นพรรคที่ที่เลือกตั้งแล้วได้อันดับหนึ่งเนี่ยมาโหวตให้กูเป็นรัฐบาล แล้วในที่สุดอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมฮะในที่สุดก็นี่ไงฮะ น้ำพิโรธค่ะ น้ำเนี่ยมาชะล้างทำให้คนได้เห็นหน้ากากของคนพวกนี้ว่าแท้ที่จริงแล้วไม่ได้ทำเพื่อประชาชน ถ้าทำเพื่อประชาชนจะห่วงอะไรในการที่จะย้ายข้าราชการ ถ้าทำเพื่อประชาชนจริงๆดิฉันบอกว่าจะห่วงอะไรว่าตัวเองจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ณวันนี้คนที่ยังอวยดิฉันไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามึงตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมึงกินอะไรเป็นอาหาร ต่อให้ไม่อวยนะคะดิฉันบอกว่าก็ขอให้ไม่คือต่อต่อให้ไม่ด่าก็ขอให้อย่าอวยมันไม่ใช่ นะคะแล้วมาพูดเหมือนทำนองว่าแหมตัวเองเข้ามานี่เจอภัยรอบด้านมึงออกไปเลยค่ะเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่สี่ภัยค่ะเดี๋ยวจะมีอีกหลายภัยค่ะมึง นะคะถ้าสมมุติว่ากลัวว่าภัยจะถึงตัวถึงกับต้องอยากจะไปเปลี่ยนนามสกุลแล้วดิฉันบอกว่ามึงออกไปเลยค่ะ คือถ้าสมมติว่ามึงออกไปเนี่ยประเทศนี้เนี่ยนะมันก็ยังมีคนมาบริหารอาจจะเก่งกว่ามึงด้วยซ้ำไป แล้วไม่ต้องมาทำเป็นเสมือนหนึ่งแบบว่าโอ้โหบีบน้ำตาน้ำน้ำตาจระเข้อย่างมึงไม่ต้องมาบีบแล้วคนก็เห็นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโควิดผู้เสียชีวิต นะคะหรือแม้กระทั่งลงไปในพื้นที่เนี่ยนะก็บีบน้ำตาคือถ้าเกิดว่าอ่อนไหว นะคะแล้วเจ้าน้ำตาขนาดนี้มึงไปเล่นละครค่ะมึงอย่ามาเป็นผู้นำประเทศ นะคะผู้นำประเทศที่เขาเป็นผู้หญิงเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่นะเพราะเพศของเขามันเป็นเพศที่อ่อนไหว นะความเป็นเพศแม่ แต่นายกรัฐมนตรีวันนี้เขาต้องการคนที่เข้มแข็งวันนี้มึงมานั่งหรือมายืนร้องไห้แล้วอยากเปลี่ยนนามสกุลถามจริงๆเถอะค่ะว่าถ้าเกิดว่าจะมาเป็นนายกเพื่อที่จะคอยหลีกภัย ให้พ้นตัวเองแล้วภัยทั้งหมดเนี่ยเมื่อมึงหลีกไปแล้วตกอยู่กับประชาชนมึงไม่ต้องมาเป็นค่ะ คนไทยเนี่ยนะที่ฉันบอกว่าสำนึกหรือยังคะว่ามันไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาแก้ปัญหา ตกลงเข้ามาเพื่อสร้างปัญหาด้วยซ้ำไปเอาลองดูดีๆสิคะตั้งแต่มันเข้ามาปัญหาเนี่ยถาโถมกันขนาดไหน เข้ามาครั้งแรกๆเลยนะคะดิฉันบอกว่า ธรณีสูบ นะคะ ไม่นานเท่าไหร่ เห็นไหมคะน้ำท่วม แล้วท่วมขนาดที่สามร้อยปีเพิ่งจะมาท่วมหนักครั้งนี้ นี่ถ้าเป็นแพทองธารหรือว่าเป็นคนของชินวัตรป่านนี้ไม่หาว่าเราเป็นกาลีกินีกาลีบ้านกาลีเมืองเหรอคะ ในเคสเดียวกันเนี่ยนะฉันบอกว่าแต่ไอคนพวกนี้ไม่ได้เป็นกาลีบ้านกาลีเมืองค่ะ สื่อก็เห็นใจนะคะเอ็นดูมากนะคะเห็นใจแล้วก็พยายามที่จะพูดให้คนเข้าใจว่าเออเนี่ยมันเป็นเหตุที่สุดวิสัยจริงๆนู่นนี่นั่น แต่ในขณะเดียวกันตอนกูเป็นรัฐบาลในด่ากูฉ่ำค่ะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าเพื่อไทยไม่เคยมีบารมีอะไรมาคุ้มครองทั้งสิ้น ไอ้พวกที่เคยมามาด่าเราว่าเราเนี่ยนะครับดีลกับปีศาจ หรือเรามี connection ดีลปีศาจ ในขณะที่พวกของตัวเองเนี่ยนะคะร้องห่มร้องไห้ นะว่าไม่มีไม่จริง ไอ้เรื่องสองพันล้านเนี่ยพวกที่คิดว่า ไปคือคือดิฉันบอกว่ายังไม่ได้มีใครไปว่าหรือมีใครไปชี้เปี้ยงเลยว่าเป็นมึงเนี่ยนะ แต่ร้อนตัวออกมาขนาดนี้นะในขณะที่มันผ่านมาต้องต้องสองสามเดือนแล้วเนี่ย บอกว่าไอ้พวกที่คิดว่า อ่าเขาเขาเขาได้เงินสองพันล้านสองพันล้านนี่ก็เป็นพวกที่คิดชั่ว